สวัสดีพ่ออินครับผม
อ่าสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับพ่อสวัสดีครับ
ผม
แอดมินทุกผู้ทุกคนครับผม
ครับผมครับผม
ครับผม
เป็นเด็กว่ามื้อนึงว่าใช่วิ่งเก้า
ครับว่าสิวิ่งเก้างวดเมื่อกี้นี่
เข้าเต็มๆแล้วเก่าแต่ว่าพ่ออินบ่ได้ลงเนาะ
ครับ ครับบ่ได้ลง
ครับผม
ก็ผมก็ยากแน่บ่ได้อยู่บ้าน
ครับ
พี่น้องตายของก็สิงายพระเขามื้ออื่น
อืม
อืม
อันนี้ก็ได้
อ่ะอ่ะ
ญาติพี่น้องกว้างขวางเนาะจักสิว่างได้ล่ะครับผม
ครับผม
อืม
ในบ้าน
เอาวันนี้พ่ออินได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วบ่ครับผม
อันนี้ผมก็เฮ็ดเข้าๆเนาะบ่ทันได้นั่น เอฟ ซี หรือแอดมินทุกคนเนาะผมก็เฮ็ดเข้าๆว่า
ครับผม
หลักสิบมาสองมาสี่มาแปดครับหลักสิบล่าง
หลักสิบล่าง
ครับผมก็เลยมาอันเฮ็ดตัดออกตัดหยังแล้วผมเหลืออยู่ห้าสองห้าสามห้าแปด
ครับผมเอาเบิ่งตำรานะพี่น้องเบิ่งกาคำนวณกัน
แล้วก็สาม สามแปดแปดสองแปดห้ามีเลขอยู่ห้าหกคู่ครับ
ครับผม
อืม
มีได้อยู่หกคู่
ครับ
บนมันบ่พอพ่ออิน
ล่างล่างครับล่าง
ล่าง
ล่าง
อย่างเดียวขึ้นบนนี่วิ่งเจ็ดตัวเดียวสำหรับงวดนี้
อืมวิ่งวิ่งแค่ตัวเดียวแต่ว่าจับคู่ให้พร้อมบ่
ครับ ครับบ่ทันได้จับครับครูนี่บ่ทันได้จับ
ให้ให้วิ่งไปก่อนเนาะ
แล้ววิ่งไว้
บ่จับให้
บน
ก่อน
ยักสองคู่ก็ได้ดอก
ก็เฮามักก็
บนวิ่ง
อ่ะจับให้สองคู่ก็ได้เอามานี่
วิ่งเจ็ดไว้ก่อน
ก็ได้ เอฟ ซี ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับ ครับ
เอาให้พ่ออินเขียนให้ลายมือ
ถ้ามันสิมาผมก็อ่านใส่ว่าบ่เก้าเจ็ดกับเพราะเก้าเจ็ดมายากนะ
ครับผม
เลขมันออกแต่เป็นเป็นศูนย์เจ็ดไป
อ่ะครับผม
เออ
บนนะพ่อเนาะ
ศูนย์เจ็ด
ครับบนนี่แค่มันมามาศูนย์เจ็ดกับสิบเจ็ดแค่มันสิมา
บนศูนย์เจ็ด ครับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะพ่อเนาะ
โอ้ครับ
มันติดเก้าติดศูนย์ติดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับที่เก้าที่ศูนย์ที่หนึ่ง
ว่าเดี๋ยว ครับตัววิ่งคักนี่คือวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดเนาะ
ครับมันสิมาเก้าเจ็ดนี่มันบ่มานำกันนี่
ครับ
ผมเฮ็ดสูตรของผม
อ่ะบัดที่นี้เบิ่งตำราแล้วปัดนี้จะให้พ่ออินเขียนให้นะครับว่าบนพ่ออินให้วิ่งตัวใดแล้วจับคู่คร่าวๆไว้จักสองคู่ประมาณนี้หรือสามก็ได้ส่วนล่างนั้นพ่ออินก็จะให้เป็นลำดับต่อไปนะครับเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ
พ่อเขียน
ตัวประกอบมันก็มีเก้าเจ็ดไปไม่ได้มีศูนย์เจ็ดนี่แหละปะ
ครับผม
ศูนย์เจ็ดกับสิบเจ็ดของมันเป็นไปได้
คือหอมนี่เนาะว่ะ <laughs>
ครับล่างบัน
เอาครับผม วิ่งบนเจ็ดนะครับพี่น้องเอฟ
ล่าง
ซี
ล่างสิบ
ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด ล่าง สิบ
ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดให้คร่าวๆก่อนเด้อพี่น้องที่ตัดนี้อาจจะมาโค้งสุดท้ายอยู่
ล่างเนี่ยวิ่งยังพอ
เพื่อพอจะตัดให้นะครับ
เลขติดสองสี่แปด
หลักสิบสองสี่แปดหลักสิบมันไป
ครับหลักสิบ
กับล่างล่างนี่พ่อจะให้เตรียมสูตรไปก่อนเนาะ
ล่าง
ครับเต็มสูตรแต่ว่าผมก็สิคัดให้อยู่
เตรียมสูตรแต่ว่า กามีตัวสิคัดอยู่
เอานี่แล้วนี่นี่นี่ที่คัดไว้นี่
อันนี้ผมให้เต็มสูตรก่อนเนาะ
มา
ครับให้เต็มสูตรไปก่อน
ครับผม
สี่หนึ่ง
เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะ
ครับครับหามาหาผู้ใดอยากตัดก็ตัดเอาลองเบิ่ง
ว่าตัวใด แต่ตัวเน้นของพ่อนี่มีอยู่สี่คู่
หืมหืม เพิ่นละเอฟเหรอ สี่เจ็ดสี่เก้า หลักแปด แปดศูนย์ แปดสี่แปดหนึ่ง
ถ้ามา
แปด
สองกับมาสองศูนย์
สอง
สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดและสองแปด นะครับผมถ้ามาขาสี่กับ
ห้า
สี่ศูนย์ถึงสี่เก้า
แปดหก แปดแปดหกแปดเก้า
เอาวันนี้คุณพ่อเอาเอาปากกาสีแดงขีด ตัวเน้นครับผม ล่างนี่เน้นแปดห้าเนาะพ่อ
ครับแปดห้าแปดสอง
ครับผม
แปดห้าแปดสอง สามแปดนี่เป็นตกกันซะเนาะสามแปดนี่
ครับผม
บอกก็ได้ สี่ ตกกัน ห้าสามนี่ว่าน่ามาน้ำกันนะบ่
ครับผม
มาอยู่มีสิทธิ์มาอยู่ ห้าสาม ห้าแปด อ่ะบัดแล้วครับ
อันนี้คือสูตรเต็มมาก่อนนี่
ครับคือสูตรเต็ม
มาหมดตัวตัวนี่ติ
อืมนั่นเอ่อถ้าวิ่งบนก็วิ่งเจ็ดผมก็คิดว่าสิเป็นสูตรเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
ยังไม่บ่
ครับผม
มันโดดไป
เอาจับใส่
แต่ว่าล่างล่างนี่แปดสองแปดห้า
แปดสองกับแปดห้า
ครับผมก็จะเขียนเอาตัวเด่นนี่
ตัวล่างตัว เอาตัวกันเนี่ยเอาห้าสองกับห้าสามห้าแปดครับ
ครับ ครับ
ตัวกันมัน
โอ้ล่างนี่มีแปดสองแปดห้าที่เด่นๆเนาะ
ครับผม
ครับเจียวทำนั้นผมไปเลย
เอาเลขวิ่งเลขวิ่งล่างเลยพ่อ
วิ่งล่างนี่
พ่อเน้นตัวใดพ่อ
วิ่งล่างพอวิ่งหาปะ
วิ่งหาพ่อขีด
หาเนาะ
เส้นล่างให้ได้พ่อ
ครับผมห้า
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนล่างพ่อจะเน้นให้เลขวิ่งกันที่ อ่ะวิ่ง วิ่งห้า หาล่างตัวเดียวแล้วพี่น้องที่ครับผม เพราะว่า
เนี่ย
อ่ะ เลขหลักสิบก็มีสอง มีสี่มีแปดเอาหามาจับใส่กันเลยพี่น้อง
ครับหามาจับใส่ก็เลยสิเป็นตัวนี้
อ่ะครับผม อ่าพ่ออินปล่อยต่องวดเลยพี่น้องที่ครับผมงวดนี้พ่ออินกะ ให้มาเต็มสูตรแต่ว่ามีตัวคัดตัวเน้นออกมา เน้นเหลืออยู่สองคู่นะครับ
ล่างวิ่งหาเนาะ
ครับวิ่งหา
ครับผม เน้นคือแปดสองแปดห้า ตัวกันกันไว้ก็คือห้าสองห้าสามห้าแปดเอากันเต็มสูตรพี่น้อง เอฟ ซี จะเลือกเอาตัวใดก็ได้อ่าถ้าบ่มักที่พ่ออินจับให้เนาะพี่น้อง เอาส่วนบน พ่ออินให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวงวดที่แล้วพ่ออินว่าใช้วิ่งเก้าเนาะ
ครับ
ก็ได้ผิดพลาดกันนิดนึงขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันครับผม
ก็เลยบ่ได้พ้อกัน
อ่าได้บ่ได้พอ
ต่างคนต่างยาก
ครับ <laughs> อ่ะงวดนี้พ่ออินก็เฮ็ดหน้า เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ กะคงจะมีเวลากันพบปะพี่น้อง เอฟ ซี กันในโค้งสุดท้ายเนาะพ่ออินเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะส่วนนี้มื้อนี้เอาเตรียมสูตรไปเนาะพ่ออินเนาะ
ผมก็ ครับผม เอาเต็มสูตรไปก่อน
เอาเตรียมเตรียมสูตรไปก่อน
แล้วค่อยคัดกันทีหลัง
บัดนี้โค้งสุดท้ายกะจะคัดเน้นให้ออก เหลือหน่อยลงกว่านี้เพราะว่ามื้อนี้ให้เตรียมสูตรไปพร้อมเนาะพ่ออินเนาะ
ครับผม เอาตามสูตรไปซะก่อน
เอาครับผมพ่ออินงวดนี้ในใจเด้พ่ออินนี่ มักเก็ด เก็ดนี่ไปจังไดมาจังไดคือคือมักแห้งจังซี่
เจ็ดนี่มันมันเฮ็ดไว้
ครับผม มันมันตรงกันบ่หรือพ่อหรือจังได
เฮ็ดสูตรไปเฮ็ดสูตรมาเนาะมันเฮ็ดสูตรเจ้าของน่ะนะ
อืม
เฮ็ดสูตรไปแล้วมันมันเด่นเจ็ดบัดนี้ตัวประกอบมันสิมาใส่หลักเจ็ดนี่มันมีเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับผม โอ้ ครับ
บัดนี้เก้าผมเลยตัดออก
อืม
ผมก็เลยเอาศูนย์กับหนึ่งมาใส่เจ็ดครับ
ครับ อืม
เออสำหรับไอ้บนเด้นี่
ครับ
ครับบน
เออ
ถึกแล้ว
ล่างนี่พ่อ หลายๆตัวนี่เด่นให้จักคู่สองคู่ได้บ่
กันนี้
นี่
ก็นี่แหละผมมากไว้นี่ครับ
แปดสองกับแปดห้าเนี่ย
โอ้ บ่เห็นเว้ย
พ่อเพิ่นว่าวงกลมให้เด้
ตัวกันตัวร่องกันห้าสองห้าสาม
เออ
เพิ่นวงกลมไว้ย่าน
ห้าสองห้าสาม
ครับเอาไว้อยู่
บ่ออกว่าซั่น
กันไว้ครับ
การนี่เขียนไว้อยู่
อืม
แต่ว่าตัวเด่นมันอยู่ใกล้กันกับสีแดงก็เลยมองบ่เห็น
นี่แหละผมก็เลยกันไว้เออสามคู่นี่เพราะว่าเด็กมันคือมาหานะผมก็เลยว่าสิซื้อแต่นั้น
ครับ โอ้ครับผม
แปดห้า
ครับ
ห้าแปดกลับไปจังซี่นะ
ครับผมครับครับสำหรับ
เออว่าสิซื้อลอตเตอรี่เบิ่งลอตเตอรี่ออกมามื้ออื่นมื้อฮื้อเฮา
ครับผม ครับ
ครับผม
แล้วผมก็จะสิซื้อใส่
ครับพ่อ
เอาฉะนั้นก็
ผมก็ มักหาสองพุ่นละ <laughs> ครับผม
ขอบคุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับผม
งวดนี้กะ เอาให้ยังจะฝาก เอฟ ซี บ่พ่อ
เอาผมก็ขอฝาก เอฟ ซี ว่าอันมันบ่ได้พ้อกันเนาะงวดที่แล้วนี่เนาะครับเอฟ
ครับผม
ซี หรือว่าแอดมินเพิ่นก็ยากเพราะเพิ่นผมก็ยาก <laughs> ญาติตายดุโพดญาติหลาย
ครับผม
<laughs> ในหมู่บ้านนี่ก็ห้าหกร้อยหลังคาเรือนก็ญาติก็เลยหลาย
เอาพ่อพ่อพ่อ เสียชีวิตซะ
โอ้เอาเสียชีวิตหลายบัดนี้ก็เนาะมันก็เลยนั่นญาติหลายก็เลยเสียชีวิตหลาย
ครับผมอ่ะอาจารย์เนาะพ่อเนาะ ครับผม
บัดนี้ผมก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดทันได้เฮ็ดเลขว่าตัดตัวใดมาตัวใดแต่ผมเฮ็ดเลขเข้าๆคือตัววิ่งกับตัวติดจังซี่นะครับผมก็เลยได้เจ็ดบน
ครับ
ตัวที่สิมาเจ็ดบนนั่นมันมีเก้าศูนย์หนึ่ง เด้อ เอฟ ซี เด้อเก้าศูนย์หนึ่งแต่ผมตัดเก้าออกซะ
เออ
พอมันมาหลายงวดแล้วผมก็เลยตัดเก้าผมก็เลยเอาศูนย์กับหนึ่งมาใส่เจ็ด
ครับผม อืม ครับผม
บัดนี้เลขล่างนี่มันมาสองสี่แปดหลักสิบ บัดนี้ตัวประกอบมันถ้าสิวิ่งใส่ได้นี่คือห้า
ครับ
ครับผมก็เลยเน้นใส่แปดสองแปดห้ากันไว้คือห้าสองกับห้าสามกับห้าแปด
อืมอืมครับ
ครับผม
แต่แค่ผมสิไปซื้อลอตเตอรี่ผมก็สิซื้อห้าแปดแปดห้ากับห้าสอง
ครับ
ครับผม
แม่นแล้ว
สามคู่นี่แหละครับ
อ่ะฉะนั้นแล้ว
ครับ
ผมคิดในใจนะ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่ออินหลายๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีหลายๆเด้อที่แบ่งปัน
ครับครับผมอาให้เอฟ ซีเอาตามนี้ลองเบิ่งว่า
ครับผมครับขอบคุณ
ครับ
ถ้าบ่ได้มักตัวใดก็ตัดเอา
พ่อหลายๆครับผม ครับผมครับ
ครับผมครับครับ
ครับผม
ขอบคุณพ่อหลายๆ
สวัสดีครับผม
อาสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะของบ่าวแหลมครับผมบ่าวแหลมขออนุญาตครับผมหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพ่ออินครับผม บนวิ่งเจ็ดครับผมจับคู่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเนาะสำหรับล่างวิ่งห้าครับผมหลักสิบพ่อมี สองสี่แปดครับผมครับสำหรับครับผมชุดเต็มนะพี่น้อง ครับเด่นพ่อเน้นให้แปดสองครับผม แปดสองแปดห้าครับผมกันห้าสองห้าสามห้าแปดนะพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะบ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับบ่าวแหลมก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคหมานถูกหวยกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของพ่ออินครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม